เนื่องในสภาวะการในปัจจุบัน ยังพบการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และแพร่กระจายอย่างรวดเร็วในเขตพื้นที่ทุกจังหวัดทั่วประเทศ รวมทั้งจังหวัดนครปฐมที่ยังพบผู้ติดเชื้อ แต่ส่วนใหญ่จะมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง และหายจากโรคได้เอง โดยไม่ต้องเข้ารับรักษาในโรงพยาบาล แต่อย่างไรก็ตาม โรงเรียนบางเลนวิทยา มีความตระหนักและห่วงใย ต่อสวัสดิภาพความปลอดภัยของนักเรียน ผู้ปกครอง ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจึงดำเนินการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน และกำหนดแนวทางในการปฏิบัติตามมาตรการการควบคุม ป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับนักเรียน ผู้ปกครอง ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งผู้ประกอบการร้านค้า ให้ได้รับทราบและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ดังนี้ ด้านความปลอดภัย โรงเรียนบางเลนวิทยา เตรียมความพร้อมและความปลอดภัยของอาคารสถานที่ อาคารเรียน ห้องเรียน บริเวณต่างๆของโรงเรียน พร้อมทั้งจัดให้มีจุดคัดกรอง ตรวจวัดอุณหภูมิของผู้เรียนก่อนเข้าโรงเรียนทุกครั้ง มีการประชาสัมพันธ์การเข้ารับวัคซีน เพื่อป้องกันการติดเชื้อของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้กับนักเรียน ผู้ปกครองนักเรียน ข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้ประกอบการร้านค้า และยังเน้นย้ำให้ปฏิบัติตามมาตรการความปลอดภัย หก มาตรการหลัก ซึ่งประกอบด้วย เว้นระยะห่าง สวมหน้ากาก ล้างมือ คัดกรองวัดไข้ ลดการแออัด และทำความสะอาดด้านการสร้างโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำ โรงเรียนบางเลนวิทยาสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนกลับมาเรียนออนไซต์ โดยจัดทำโครงการแลกรัก บี ดับเบิลยู ห้องเรียนสร้างสรรค์ แบ่งปันรอยยิ้ม มีการถ่ายทอดสดในทุกๆสัปดาห์ โดยให้ผู้เรียนร่วมตอบคำถาม เพื่อรับของรางวัลและทุนการศึกษา เน้นการจัดกิจกรรมอย่างหลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาได้อย่างรอบด้านและเต็มศักยภาพ พร้อมทั้งมีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนที่มีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตจำนวน ห้าสิบสี่ ครัวเรือน เพื่อสำรวจความพร้อมในการใช้อุปกรณ์ในการเรียนของผู้เรียนรายบุคคล และยังเป็นการกำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนที่ออกกลางคันมีจำนวนที่ลดลง ผู้เรียนมีโอกาสกลับสู่ห้องเรียน มีกำลังใจในการเรียน และมีความสุขในการเรียนที่โรงเรียนบางเลนวิทยา ด้านคุณภาพ หลักสูตรสถานศึกษา ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญสำหรับการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพ ดังนั้น การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจของบุคคลที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครูผู้สอน ผู้ปกครอง ชุมชน ตลอดจนตัวผู้เรียน โรงเรียนดำเนินการจัดระบบการควบคุมคุณภาพภายใน อย่างเป็นระบบ ส่งเสริมในด้านการจัดการเรียนรู้ และกระบวนการวัดและประเมินผลของผู้เรียน ให้เป็นไปตามที่หลักสูตรสถานศึกษากำหนดไว้ในทุกๆปีการศึกษา โรงเรียนจัดให้มีการประเมินหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โรงเรียนส่งเสริม สนับสนุนการดำเนินกิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยโรงเรียนอำนวยความสะดวกในเรื่องของสถานที่การอบรม มีวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญมาให้ความรู้ในการสร้างและพัฒนาสื่อ อุปกรณ์การเรียนการสอน รวมทั้งนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ครูผู้สอนมีความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบางเลนวิทยาเปิดเรียนในรูปแบบออนไซต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนบางเลนวิทยามีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมผู้ปกครองและครู และชมรมศิษย์เก่า เพื่อร่วมวางแผนปรึกษาหารือ และหาแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน และขออนุมัติการเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบออนไซต์ โดยนวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม Step บี แอล Model เป็นกระบวนการในการขับเคลื่อนการดำเนินงานทั้งสี่งานภายในโรงเรียน เพื่อเป็นการนิเทศกำกับติดตามภารกิจงานต่างๆของโรงเรียน รวมทั้งงานนิเทศภายใน ทำให้ผลการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ อยู่ในระดับมากทุกด้าน ผู้เรียนมีส่วนร่วมในการประเมินการจัดการเรียนการสอน และมีส่วนร่วมในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนสูงขึ้น ทำให้โรงเรียนสามารถจัดการศึกษาได้อย่างสอดคล้อง และตรงตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน หก มาตรการเสริม ประกอบด้วย ดูแลตนเอง ใช้ช้อนกลางส่วนตัว กินอาหารปรุงสุกใหม่ ลงทะเบียนเข้าออกโรงเรียน สำรวจตรวจสอบ และกักกันตัวเอง และแนวทาง เจ็ด มาตรการเข้ม ประกอบด้วย หนึ่ง ประเมิน ที เอส ซี บวก และรายงานผลผ่าน เอ็ม โอ อี โควิด อย่างต่อเนื่อง สอง Small Bubble ทำกิจกรรมแบบกลุ่มย่อย สาม อาหารตามหลักสุขาภิบาล และหลักโภชนาการ สี่ อนามัยสิ่งแวดล้อม ทั้งอากาศ ความสะอาด น้ำ และขยะ ห้า School Insulation มีแผนเผชิญเหตุและซักซ้อม หก Seal Road ดูแลการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียน เจ็ด School Pass สำหรับนักเรียน ครู และบุคลากรในสถานศึกษา ได้รับวัคซีนจำนวนมากที่สุดอย่างน้อย แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมทั้งจัดทำและจำลองสถานการณ์ตามแผนเผชิญเหตุ เพื่อลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เพื่อให้ความมั่นใจว่าโรงเรียนบางเลนวิทยาเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยสำหรับนักเรียนทุกคน